อาชีพนวดอาชีพสปาคือเทรนด์ของโลกใบนี้นะครับ แต่ถ้าไปต่างประเทศอ่ะ60,000ถึง100,000อะทำได้ครับ จบแล้วจะมีงานทำหรือเปล่า แค่ในประเทศเนี่ยผมมีให้ 20,000 ตำแหน่ง เทรนด์ของโลกใบนี้มีประมาณ 5 เทรนด์ เทรนด์ที่มาแรงสุดคือ AI ครับ เปิดไปช่องไหนดูข่าวอะไรก็มีแต่ AI AI เต็มไปหมดเลยถูกไหม อยากจะทำ AI ทีเนี้ยหรือ TikTok ทำ AI ทีลงทุนเป็นหลักพันล้านหมื่นล้านนะ ประเด็นคือไอ้ประชาชนคนตาดำๆแบบพวกเราเนี้ยจะไปแข่งกับเขาไหวไหมหนึ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินทุนฮะมันเกินฝันไปแล้วสอง มันต้องมีความรู้เฉพาะทางอีก ขนาด CP ยังทำจะทำไม่ไหวอยู่เลยถูกปะ มันมีเทรนด์ของโลกตอนไหนบ้างที่วันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรสิ่งที่ทุกคนต้องการอ่ะที่แบบเหมาะสมกับคนไทยเรานะ หรือพวกเราเนี่ยหรือคนทั่วไปเลยคือครับ wellness แล้วอุตสาหกรรมนี้ใหญ่มากนะ อย่างในเมืองไทยประมาณ 6.2 หมื่นล้าน แล้วกลับมาดูต่ออาชีพอะไรล่ะที่มันสอดคล้อง อาชีพนวดอาชีพสปาครับ วันนี้ถ้าคุณอยากจะทำอาชีพนวดอาชีพสปา มีทางเลือกหลายทางเลือก ถ้าวันนี้คุณได้กลายเป็นนักกายภาพบำบัดแผนตะวันออก
Okay.
คุณคิดว่าดีไหม มีแต่คำว่ารวยครับ เพราะคุณจะไม่มีวันตกงานตลอดชีวิตหนึ่งสองเวลาคุณมีงานถูกไหมคุณมีงานถัดไปคุณจะต้องมีอะไรครับ มีรายได้ เราไม่ใช่พระนะฮะที่ไม่ต้องทำงานแล้วก็มีเงินบริจาคแต่พระรวยไหม
รวย
คุณอยากได้มีเดือนละ40,000 50,000 60,000 70,000หรือ100,000ก็ทำได้ เพราะคนไทยเวลาที่บอกวิทำอาชีพหมอนวดดูถูก แต่คุณไม่รู้หรอกพวกนี้เขารวยกันเงียบๆสายขาวนะครับ เพราะหมอนวดเท่ากับอะไรนักกายภาพบำบัดแผนตะวันออก คุณอยากไปทำงานต่างประเทศก็รายได้เดือนละแสนอ่ะแสนอัพ โอเคไหมครับ อย่างล่าสุดไม่ใช่ล่าสุดอ่ะนักเรียนผม10กว่าคนอ่ะก็มีรายได้เดือนละ120,000ถึง240,000 บาท
Oh my God! Wow!
เงื่อนไขเดียวที่คุณจะทำคือมาเรียนกับผมเท่านั้น เรามีครูเกือบ20 ท่าน โอเคไหม วันนี้ความรู้ที่เราสอนไป ผมเป็นคนวางระบบเอง เป็นคนวางรากฐานการสอน เดือนละ50,000 60,000มันทำได้ในประเทศนี้นะ
ชื่อจาจาค่ะ
เอาแบบเฉลี่ยทั้งเดือนดิอ่ะขอทั้งเดือน
โอ้โห ทั้งเดือนหนู ถ้าฟันจริงๆเลยนะคะ
นี่ <laughs>
<laughs> ก็เกือบหก
เกือบ6แต่ถ้าไปต่างประเทศอ่ะ60,000ถึง100,000อะทำได้ครับ สบายสบายอย่าให้ใครมาตัดสินว่าคุณเก่งไม่เก่งยิ่งโดยเฉพาะฝรั่งหัวทอง จบแล้วจะมีงานทำหรือเปล่า แค่ในประเทศเนี่ยผมมีให้ 20,000 ตำแหน่ง อันนี้หมอไมเคิลไม่ได้เป็นคนพูดเองนะครับ กระทรวงเป็นคนพูดครับ 2 ถ้าคุณอยากไปทำงานต่างประเทศหูงานบานประไทยทั้งผู้ชายผู้หญิง LGBTQ+ ไม่จำกัดอายุนะครับ คุณอยากลงทุนกับชีวิตตัวเองถูกๆ คุณก็จะได้รายได้ถูกๆไป เพราะราคาเนี้ยผมบอกเลยนะในระดับโรงเรียนด้วยกันเองอ่ะถือว่า happy แล้วเดือนแรกออกไปทำงานคืนหมดแล้วครับจริงๆ20วันคุณก็คืนแล้วครับรายได้ขั้นต่ำนักเรียนผมคือ 25,000 ถึง 30,000 บาทต่อเดือนจะมีของผมมีด้วยกัน2ที่นะที่ผมไปสอนอยู่ก็คือ1ที่กรุงเทพนะครับอยู่ที่ศรีราซานนะครับรถไฟฟ้าศรีนครินทร์มีที่พักให้นะครับเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่2ที่พัทยานะครับพัทยาเนี่ยจะเหมาะกับคนต่างจังหวัดก็คือทางอีสานกับเหนือคือที่พัทยาเราอยู่พัทยากลางนะครับติดถนนใหญ่10เลนหลายๆคนเชื่อใน TikTok เยอะมากเลยแบบเฮ้ยนวดไม่เป็นมาเรียนกับครูได้เลยผมบอกเลยพวกมันไม่ใช่ครูคนที่บอกว่ามาเรียนกับฉันจะได้งานไปทำงานต่างประเทศเลยเนี่ยตอนนี้บอสเนี่ยเต็ม TikTok เลยปะพวกนี้ทำผิดกฎหมายนะครับค้ามนุษย์1 2เขาไม่ใช่โรงเรียน3บริษัทจัดหางานก็ไม่ใช่ประเด็นคือให้คุณไปใช้แรงงานต่างประเทศอะเอาไหม
ใครจะเอาก็เอาอะกูไม่เอา
วันนี้ถ้าคุณมาอยู่ที่โรงเรียนผมคุณรู้ทุกอย่างคำตอบเดียวนะที่คุณจะได้ไปทำงานต่างประเทศนะคืออะไรรู้ป่ะฝีมือครับวันนี้ขนาดกระทรวงสาธารณสุขส่งหมอนวดอ่ะส่งผ่านกระทรวงไปเลยนะครับส่งหมอนวดไปตะวันออกกลางอ่ะ คือรวยมากเนาะกลุ่มประเทศอาหรับคือรวยมากเนี่ยยังถูกเขาด่ากลับมาเลยครับเพราะอะไรรู้ป่ะไอ้คนที่ไปแม่งนวดไม่เป็นไอ้คนที่ไปแม่งนวดไม่เป็น 80% นวดไม่เป็นขนาดกระทรวงส่งไปยังถูกด่ากลับมาเลยเพราะอี 80% แม่งเนียนตีเนียนไปทำงานอยากรวยแต่เสือกสุดท้ายโดนส่งกลับหมดแต่ถ้าคุณเป็น 20% ตรงเนี้ยจะมีแต่คนต้องการตัวคุณคุณจะมีวันตกงานตลอดชีวิตไปไหนมาผมคนนึงเนี่ยแหละจะต้องการพวกเราผมมีพนักงานเกือบ200ชีวิตก็ไม่พอนะครับเวลาจะรับมาทำงานอ่ะส่วนใหญ่จะตีเนียนกันเอาใบประกาศที่ซื้อมาเนี่ยไอ้ใบพวกเนี้ยใบประกาศพวกเนี้ยเขาซื้อกันมาใบชมพูก็ซื้อกันมานวดไม่ได้เรื่อง ประเด็นคือร้านสายขาวจริงๆที่ไม่ได้นวดตำนวดตะแคงอ่ะไม่รับกันอยู่แล้วแต่เผอิญว่าไม่มีตัวเลือกไงแต่ถ้าคุณไปนักเรียนไปเป็น 20% เนี้ยผมคนหนึ่งอาจจะแย่งตัวเรา 99% ไม่เคยเรียนนวดมาก่อน 99% เป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานโรงงานมีรายได้ไม่เกิน 15,000 แต่พอเรียนจบไปครับภายใน1เดือนแรกมีรายได้ 25,000 ถึง 30,000 บางคน 40,000 50,000 ต่อเดือนแนะนำให้เรียนคอร์สหมอนวดมืออาชีพนะครับนักเรียนจะได้เรียน3วิชาแล้วเราแถมสปาหน้าให้มูลค่า 22,000 บาทที่ไหนบอกสอน5วัน7วัน10วัน15วันหมอไมเคิลบอกเลยครับว่าไม่ต้องไปเรียนนะครับอันนั้นคือมิจฉาชีพแล้วการเรียน15วันไม่สามารถทำให้นักเรียนเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ครับถ้า15วันทำให้คุณรวยขึ้นได้ทำให้คุณแบบเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ป่านนี้คนไทยรวยกันทั้งประเทศแล้วครับนี่คือ3เทคนิคนะครับ3บันได3ขั้นที่ทุกคนต้องทำตามปฏิบัติตามอย่างเป๊ะๆคุณจะสำเร็จแน่นอนวันนี้คุณอย่าห้ามข้ามขั้นไหนนะครับหลายๆคนถูกหลอกเพราะอะไรรู้ป่ะไม่ขึ้นบันไดขั้นแรกเนี่ยแต่ไปขึ้นบันไดขั้น3หรือขั้น2เลยอย่างเมื่อกี้ใครถามว่าอุ้ยอยากได้งานค่ะหมออยากมีงานไหมมีงานไหมคุณกระโดดข้ามขั้น1ไปอย่าเพิ่งไปกังวลบันได2ขั้นนี้ที่คุณยังไม่ได้เหยียบตีนลงไป ในบันไดขั้นแรก วันนี้ถ้าคุณยังเหยียบบันไดขั้นแรก หรือบันไดขั้นที่ 1 คือความรู้ยังไม่เต็มตีน อย่าเพิ่งไปฝันถึงงานกับเงินครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ เราจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับ มาให้นักเรียนทุกคนแล้วก็คนผู้ดูทุกคนนะครับ